จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่ 73 เป่ยม่อ เมืองโบราณเจียงหลิงซึ่งอยู่ไกลออกไปทางขวาของเมืองคานปู้เป็นระยะทาง 80 ลี้ เมืองโบราณอันรกร้าง กำแพงเมืองกว่าครึ่งได้พังทลายไปแล้ว ทรายเหลืองกลบใบหน้า ท่านขุนทัพดื่มน้ำสักนิดเถิดขอรับ น้ำที่ลูกน้องใต้บังคับบัญชายื่นมาให้ขุ่นคลักเป็นสีเหลืองสภาพแวดล้อมของเมืองโบราณเจียงหลิงทุรกันดารแหล่งน้ำแหล่งหญ้าขาดแคลนอย่างหนักแต่เมืองนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งเปลี่ยวร้างห่างไกลภายในเมืองมีเส้นทางลับทะลุทะลวงไปได้รอบด้านต่อให้ถูกทหารอวินฉางสังเกตพบเข้าก็มีความเป็นไปได้ที่จะบังเอิญโชคดีหนีรอดได้ รั่วหานรับกระบวยมาดื่มไปอึกเล็กๆแล้วส่งให้ทหารที่ข้างกาย พวกเจ้าเองก็ดื่มสักหน่อยเถิด กองทัพหลักอย่างเป็นทางการของเป่ยม่อได้ถูกเหอเสียตีแตกพ่ายไปที่โจชิงรั่วหานหนีเอาชีวิตรอดมาได้และได้รวบรวมทหารที่เหลือรอดชีวิตหมายบุกโจมตีตอบโต้หลายต่อหลายครั้งแต่เมื่อเผชิญกับยอดขุนพลเช่นเหอเสียก็มีอันถูกตีแตกพ่ายจนต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนไปเสียทุกครั้ง กำลังผิดกันลิบลับทั้งจำนวนทหารและความสามารถของแม่ทัพ ล้วนแต่ด้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่หลายขุมแค่ที่สามารถรักษาชีวิตของตัวเองและทหารข้างกายเหล่านี้เอาไว้ได้ก็ถือว่าไม่ง่ายดายแล้วแม้จะเป็นเช่นนี้กระนั้นแต่ละคนก็ไม่เคยเกิดความคิดที่จะไปสวามิภักดิ์ต่อเหอเสียเลยทหารเลวที่ข้างกายแหงนหน้าขึ้นมองดวงตะวันซึ่งสาดแสงร้อนแรงแล้วพลันถามว่า ท่านขุนทัพท่านลองทายดูสิขอรับว่าครั้งนี้ท่านแม่ทัพหลงจะพาคนมาด้วยได้สักกี่คน ต้องไม่น้อยแน่ รั่วหานตอบอดรู้สึกอุ่นวูบอยู่ในใจไม่ได้เขานึกถึงอดีตผู้บังคับบัญชาของตัวเองขุนทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของเป่ยม่อเจ๋ออิน นับตั้งแต่เรื่องเล่าที่ท่านขุนทัพเจ๋ออินท้าสู้กับเหอเสียอย่างเปิดเผยถูกเผยแพร่ออกไปอย่างแพร่หลายชาวบ้านซึ่งมุ่งหน้าไปยังที่ต่างๆเพื่อร้องขอเข้าร่วมในกองทัพกู้แผ่นดิน ก็ทวีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกที ไม่มีผู้ใดทราบว่าเรื่องเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกมาได้อย่างไรแต่ทุกคนล้วนทราบว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความจริงเหอเสียก็หลั่งเลือดได้และสักวันเหอเสียก็พ่ายแพ้ได้ ท่านขุนทัพเจออินกล่าวเอาไว้เช่นนี้ขอเพียงความฝันไม่ถูกบดสลายใจสู้ยังคงอยู่ต่อให้ถูกเข่นฆ่าก็จะมีชนรุ่นหลังจำนวนมากมายไม่มีวันหมดสิ้นไล่ติดตามหลังมาอย่างไม่มีวันท้อถอยไปตลอดกาล ในอดีตกาลอันห่างไกลแคว้นเป่ยม่อของพวกเราก็ถูกหล่อหลอมขึ้นด้วยโลหิตอันร้อนระอุเช่นนี้เหมือนกันกระมัง ครั้งนี้เซินหลงจะต้องพาคนหนุ่มแน่นที่มีเลือดร้อนระอุกลับมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ท่านขุนทัพ ท่านแม่ทัพหลงกลับมาแล้วครับ ทหารสังเกตการบนกำแพงเมืองโบกมือโดยแรง รั่วหานลุกพรวดขึ้นยืนทันควัน ทอดตามองออกไปไกล ท่ามกลางฝุ่นทราย ณ ที่ไกลตาได้ปรากฏคนขี่ม้าขึ้น 2-3 คนกำลังมุ่งหน้าตรงมายังเมืองโบราณแห่งนี้อย่างรวดเร็วจริงๆ ดูชัดเจนแล้วนะ ดูชัดเจนแล้วขอรับ ท่านแม่ทัพหลงไม่ผิดแน่ ทหารสังเกตการผู้ตาดีกล่าวตอบอย่างมั่นใจ แต่ประโยคถัดมาน้ำเสียงแฝงความกังขาอยู่เล็กน้อย แปลกจริง ทำไมคนของรอบนี้ถึงได้น้อยอย่างนี้ ในใจของรั่วหานก็กำลังสงสัยในเรื่องเดียวกันนี้อยู่พอดี หลังจากได้รับการกระตุ้นจากท่านขุนทัพเจ๋ออิน ผู้ที่ลอบเข้ามาร่วมในกองทัพก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน เหตุใดครั้งนี้เซินหลงถึงได้พาคนขี่ม้ามาแค่ไม่กี่คนเองเล่า หรือว่าเกิดเรื่องไม่คาดคิดใดขึ้น พวกเซินหลงขี่ม้าตรงเข้ามารวดเร็วดังเหินบิน เพียงครู่สั้นๆก็มาถึงหน้ากำแพงเมือง โบกมือให้ด้านบนกำแพงเมือง เหล่าทหารรีบปล่อยพวกเขาเข้าไปในเมืองทันที รั่วหานก้าวยาวๆลงมาจากกำแพงเมือง เอ่ยถามเซินหลงซึ่งเพิ่งลงจากหลังม้าว่า นี่มันเรื่องอะไรกัน ทหารใหม่มีแค่ไม่กี่คนนั่นเองหรือ เซินหลงรับน้ำที่ลูกน้องส่งมาให้ แล้วแหงนหน้าดื่มลงไปทั้งกระบวยใหญ่โดยไม่สนใจความขุ่นของน้ำ ทหารใหม่น่ะมีเยอะมากแต่ข้าไม่ได้พามา ว่าไงนะ สามทัพง่ายเสาะหา หนึ่งขุนพลยากแสวง ฮี ในใจของเสินหลงจะต้องกำลังซ่อนเรื่องน่ายินดีเอาไว้อย่างเป็นแน่ สีหน้าถึงได้บอกความยินดีอย่างปิดไม่อยู่ ปากก็คลี่ยิ้มอย่างอดไม่ได้ เจ้าออกไปรอบนี้หรือไปได้ยอดแม่ทัพกลับมา ไหนเลยเป็นเพียงยอดแม่ทัพ แต่เป็นถึงขุนพลทัพเลยด้วยซ้ำ เป็นแม่ทัพที่สามารถเอาชนะเหอเสียได้อย่างแน่นอน รั่วหานได้ยินอีกฝ่ายคุยโวอย่างไม่ระวังปากก็ขมวดคิ้วมุ่น ฉายายอดขุนพลแห่งแผ่นดินของเหอเสียไม่ได้เป็นแค่คำยกย่องลอยๆแต่อย่างใด ทั่วล่ามีผู้ใดหาญกล้าคุยโตถึงเพียงนี้ ถึงกับบอกว่าสามารถเอาชนะเหอเสียได้อย่างแน่นอน เวลานี้ทหารอ่อนเพลีย เสบียงขาดแคลน สภาพแวดล้อมเลวร้าย จึงถือสาเรื่องทำให้ขวัญกำลังใจของทหารสั่นคลอนมากที่สุด เซินหลงเป็นคนทำตัวตามสบายไม่ค่อยอีนังขังขอบกับอะไร มีหรือจะทราบว่าคำพูดของแม่ทัพที่เปล่งออกไปแล้วไม่สามารถทำให้ปรากฏจริงได้นั้น จะเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของทหารอย่างแน่นอน จึงอดกล่าวเบาๆไม่ได้ว่าเซินหลงอย่าพูดบ้าๆนะเจ้าเคยปะทะกับเหอเสียมาแล้ว หรือยังไม่รู้ระดับความสามารถของเหอเสียอีก แม่ทัพที่สามารถเอาชนะเหอเสียได้อะไรนั่น มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน นอกเสียจากว่า รั่วหานหยุดชะงักทันควันและถอนหายใจ เขาคิดไปถึงปายพิงถิง การสับประยุทธ์อันแสนจะสาสมใจที่เมืองคานปู้ในวันวานยังคงประทับอยู่ลึกในความทรงจำดังถูกมีดสลัก วิธีการอันยากอย่างคาดดังพูดพรายของเหอเสียในศึกใหญ่ที่โจฉิง มีเพียงหนึ่งเพลงพิณเหนือกำแพงเมืองต่อหน้าขบวนทัพอย่างปลอดโปร่งเยือกเย็นของคุณหนูพิงถิง ซึ่งบีบทัพ100,000ของฉูเป่ยเจียให้ถอยห่างออกไปเท่านั้นที่สามารถเทียบเทียมด้วยได้ น่าเสียดายยอดพระทูได้ตายจาก รั่วหานเคยคิดมานับครั้งไม่ถ้วนว่าหากการศึกที่โจฉิงนั้นผู้ที่เป็นจอมทัพคือพิงถิงผลการรบจะเป็นเช่นไร ท่านขุนทัพอย่าต้องถอนหายใจมามาข้าจะให้ท่านขุนทัพดูของอย่างหนึ่งเซินหลงหัวเราะพลางก้าวเข้ามาหาหนึ่งก้าวปลดผ้าห่อบนหลังลงมาลากรั่วหานเดินไปด้านข้างด้วยกันแล้วแก้ห่อผ้าออกมาพลางพูดเตือนว่าท่านขุนทัพระวังหน่อยนะเจ้านี่แสบตามากระวังตาจะพร่าเอาได้ รั่วหานเห็นอีกฝ่ายดูกระตือรือร้นเป็นอย่างมากก็นึกฉงนอยู่ในใจขณะที่รอให้อีกฝ่ายแก้ห่อผ้าออกอย่างอดทนแวบแรกที่เห็นนั่นคือผืนผ้าเปื้อนคราบดินสีแดงบ้างดำบ้างฝาเท่านั้น ดูเหมือนจะมีรอยคราบเลือดเก่าๆติดอยู่ด้วยเล็กน้อยครั้นตั้งใจเพ่งมองดูดีๆอีกครั้งกล้ามเนื้อแก้มพลันกระตุกโดยแรงแล้วราวกับถูกคนไร้คาถาสะกดให้ตัวแข็งทื่ออย่างไรอย่างนั้นได้แต่จ้องมองห่อผ้าที่ถูกเปิดออกเขม็งโดยไม่อาจขยับตัวได้อีก เซินหลงเดาปฏิกิริยาของอีกฝ่ายได้แต่แรกอยู่แล้วจึงกล่าวอย่างย่ามใจ เป็นยังไงบ้าง รั่วหานเบิกตากว้างจ้องมองห่อผ้านั้นอย่างเอาเป็นเอาตายคนอื่นอาจจะมองไม่ออกแต่เขากลับจำได้ดีผืนผ้าเก่าๆเหล่านั้นคือผ้าคลุมซึ่งเมื่อตอนหลังจากเสร็จสิ้นศึกใหญ่เมืองคานปู้เหล่าแม่ทัพแห่งเป่ยม่อได้มอบให้แก่พิงถิงเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและความภักดีอย่างจริงใจนั่นเองสำหรับแม่ทัพแล้วผ้าคลุมเปื้อนเลือดมีความหมายพิเศษอย่างมากมีเพียงในยามที่รู้สึกเคารพนับถืออย่างสูงจนไม่อาจที่จะแสดงออกมาได้เท่านั้นพวกเขาจึงจะมอบผ้าคลุมของตัวเองให้ในห่อผ้านั้นมีผ้าคลุมของท่านขุนทัพเจ๋ออินของเซินหลงของรั่วหานเองครู่ใหญ่ต่อมาในที่สุดรั่วหานก็ค่อยได้สติและตื่นเต้นมากเสียจนสั่นสะท้านไปทั้งตัว นี่มัน เซินหลง รั่วหานยื่นมือออกไปคว้าตัวเซินหลงเอาไว้แน่นละล่ำละลักถามว่า จะหมายความว่าหรือว่าปายกูเนียงยังไม่ตาย เซินหลงได้พบข่าวดี เดิมทีกะจะแกล้งล้อรั่วหานอีกสักนิด แต่เห็นรั่วหานตื่นเต้นมากขนาดนี้ก็อดใจอ่อนไม่ได้ จึงพยักหน้าทันทีแล้วกล่าวตอบเสียงดัง ถูกต้องปายกูเนียงยังไม่ตายนางยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ ในตาของรั่วหานสว่างวาบ แล้วนางอยู่ที่ใด การที่เขาสามารถได้รับเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นขุนทัพย่อมหมายความว่าเป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว สมองแล่นตามความคิดโดยพลัน ก่อนจะหันขวับไปในทันที สายตาจ้องตรงไปยังบรรดาผู้ที่ติดตามเซินหลงกลับมา หนึ่งในผู้ติดตามเซินหลงกลับมามีรูปร่างเล็กบาง เมื่อเห็นสายตาของรั่วหานกวาดมามองก็ไม่หลบเลี่ยงแต่อย่างใด มือเรียวบาง ยกขึ้นปลดหมวกสานใบใหญ่ ซึ่งบดบังหน้าตาลงมา ท่านแม่ทัพรั่วหานจากมาสบายดีอยู่หรือ รอยยิ้มงามล้ำ เสน่ห์แผ่กำจาย ความเยือกเย็นงามสง่า เรียบขรึม ซึ่งใครๆก็ไม่อาจเทียมได้นั้น หากไม่ใช่ปายพิงถิงแล้วยังจะเป็นผู้ใดได้ รั่วหานยืนอยู่กับที่นิ่งมองพิงถิงเนิ่นนานถึงหนึ่งชั่วทูบเต็มๆแล้วจึงค่อยก้าวเนิบช้าเข้าไปหยุดยืนตรงหน้าหญิงสาว ประสานมือโค้งคารวะให้อย่างต่ำก่อนจะยืดกายตรงอย่างแช่มช้า จ้องมองพิงถิงเขม็งนิ่ง ราวกับยังคงไม่อาจที่จะเชื่อสิ่งซึ่งสายตามองเห็นทั้งหมดนี้กระนั้น ในที่สุดก็ถอนหายใจออกมายืดยาว กล่าวอย่างสะทกสะท้อน ในที่สุด วันนี้รั่วหานก็เข้าใจแล้วว่าคำว่าสวรรค์เมตตาเป็นอย่างไร พิงถิงยิ้มบางๆ ท่านขุนทัพอย่าเพิ่งขอบคุณสวรรค์เลย ที่พิงถิงมาในครั้งนี้ก็เพื่อจะร่วมช่วยต่อต้านกองทัพอวินฉางของเหอเสีย และต้องการจะอาศัยผ้าคลุมในการก่อนเหล่านี้ทวงหนี้จากท่านขุนทัพด้วยเช่นกัน รั่วหานได้เห็นรอยยิ้มของพิงถิงซึ่งไม่ได้เห็นมานาน ก็ราวกับได้อาบลมวสันต์ความเชื่อมั่นเพิ่มพูนเป็นทวีคูณ หัวเราะเสียงดังกังวานแล้วกล่าวว่ารั่วหานยินดีมอบชีวิตให้เพื่อตอบแทนบุญคุณช่วยชีวิตของคุณหนูที่เมืองคานปู้ ความจริงต่อให้ไม่มีผ้าคลุมเหล่านี้และไม่มีบุญคุณที่เมืองคานปู้ขอเพียงคุณหนูมาร่วมต่อต้านเหอเสียก็ไม่มีสิ่งใดที่พวกเราจะให้คุณหนูไม่ได้แล้ว ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้ว ดวงตาดำขลับเปล่งประกายระยับเอ่ยเนิบช้า พิงถิงขอบังอาจขอให้ท่านขุนทัพรับปากข้อขอร้องของพิงถิงเรื่องหนึ่ง คุณหนูเชิญกล่าวมาเถิด พิงถิงได้พาคนผู้หนึ่งมาด้วย และหวังว่าท่านขุนทัพจะยินยอมนำกำลังคนทั้งหมดติดตามเขาอย่างจริงใจ ฟังคำสั่งของเขา ไม่ว่าคนผู้นี้จะเป็นใคร ท่านขุนทัพต่างต้องยอมรับว่าเขาคือจอมทัพ ท่านขุนทัพจะรับปากได้หรือไม่ รัวหานตกตะลึง ทั่วทั้งล่าผู้ใดกันที่มีความสามารถถึงเพียงนี้ ถึงกับทำให้คุณหนูเต็มใจสละตำแหน่งจอมทัพให้ได้ พิงถิงเม้มปากราวกับกำลังใช้ความคิด ครู่สั้นๆต่อมาก็คลี่ยิ้มอีกครั้ง ถอนหายใจเบาๆ สถานการณ์รบเร่งด่วน อันการศึกมินายเล่ เดิมทีข้าคิดจะล่อให้ท่านขุนทัพรับปากแล้วจึงค่อยบอกออกมา ช่างเถิด ให้ท่านขุนทัพได้เห็นเจ้าตัวเขา แล้วค่อยคิดตัดสินใจว่าจะรับปากข้อร้องขอนี้ของพิงถิงหรือไม่เถิด สายตาเบนไปอย่างข้างกาย เอ่ยเรียกเสียงนุ่ม ฝ่าบาท ครั้นได้ยินคำเรียกสองพยางค์นี้ รั่วหานเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงใส่ศีรษะโดยแรง จนฟ้าดินพลิกตลบตีลังกาไปชั่ววูบ เป็นไปไม่ได้ คงไม่ใช่ สายตาค่อยๆเบนไปมอง ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ที่ข้างกายพิงถิง ปลดหมวกสานลงมา เผยให้เห็นดวงหน้าคมสัน ในตาพยักแฝงประกายเจิดจ้า สบตารั่วหานแล้วยิ้มพลางเอ่ยขรึมขรึม ครั้งก่อนที่บุกโจมตีค่ายทหารยามราตรี เป็นเพราะร้อนใจใคร่ตามหาภรรยา ชูเป่ยเจียล่วงเกินแล้ว ท่านแม่ทัพโปรดอภัย ร่างสูงสง่ามั่นคงดั่งขุนเขาคือเจิ้นเป่ยหวางผู้หายสาบสูญไปเนิ่นนานนั่นเอง เรื่องชวนสถานสะเทือน โหมซัดเข้าใส่ระลอกแล้วระลอกเล่า ทั้งแต่ละระลอกยังโหมซัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้รั่วหานผ่านพบเรื่องราวมามากมายเพียงใด เวลานี้ก็ยังต้องยืนตกตะลึงตาค้างไปเป็นครึ่งค่อนวัน มองฉูเป่ยเจียเหมือนถูกผีหลอกก็ไม่ปาน ที่แท้นอกจากเหอเสียแล้ว ยอดขุนพลแห่งแผ่นดินอีกผู้หนึ่งยังคงอยู่ ความองอาจยังคงเดิม แววตายังคงเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ทอดมองทั่วล่าอย่างอหังการอยู่เช่นเดิม ท่านขุนทัพจะยินยอมละทิ้งความแค้นระหว่างตงหลินกับเป่ยม่อ ติดตามหวังเยี่ยต่อต้านเหอเสียหรือไม่ เสียงของพิงถิงดังมากระทบโสตเหมือนแว่วมาจากที่ไกล ทิ้งเสียงสะท้อนระลอกแล้วระลอกเล่าเอาไว้ ในตาเบิกค้างเพราะอาการตกตะลึงของรั่วหาน ค่อยๆจับภาพได้อีกครั้ง และหยุดอยู่ยังใบหน้าของฉูเป่ยเจีย คนผู้นี้เคยนำทัพมารุกรานจนแทบจะล้มล้างแคว้นเป่ยม่ออยู่รอมร่อ คนผู้นี้อีกเช่นกันที่เสี่ยงภัยเร้นกายเข้ามาในค่ายทัพ ปั่นหัวเข้าเล่นเสียจนทำอะไรไม่ถูก แล้วหลอกลวงเรื่องที่อยู่ของขุนทัพเจออินไปได้ แต่คนผู้นี้คือแม่ทัพอัจฉริยะเพียงผู้เดียวในโลกที่สามารถต่อต้านเหอเสียได้จริงๆ ท่านขุนทัพ เซินหลงมาถึงข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบได้และผลักเขาเบาๆ รั่วหานสะดุ้งได้สติเต็มที่ในบัดดลสายตาของพวกพิงถิงต่างพากันจับจ้องมาที่เขาเป็นตาเดียว รั่วหานเงยหน้าขึ้นมองไป เหล่าแม่ทัพและทหารที่ติดตามเขาต่างชะโงกหน้าออกมาจากจุดต่างๆของกำแพงเมืองเพื่อแอบดูฉูเป่ยเจียผู้โด่งดัง ทุกคนต่างกำลังกลั้นหายใจรอคอยคำตอบของเขารั่วหานเงยหน้าขึ้นตะโกนถามเสียงดัง แม่ทัพและทหารทั้งหลายพวกเจ้าต่างก็ได้เห็นแล้วคนผู้นี้คือเจิ้นเป่ยหวางแห่งตงหลินชูเป่ยเจียที่เคยเกือบจะล้มล้างเป่ยหม้อของพวกเราอยู่รอมารอมาแล้วคนนั้น บัดนี้เขาได้มาที่นี่ต้องการให้พวกเราติดตามเขาต่อต้านกองทัพของเหอเสียพวกเจ้าว่าข้าควรปฏิเสธหรือไม่ รอบด้านมีแต่ความเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงกระแอมกระไอ รั่วหานตะโกนถามอีกครั้งรอบด้านยังคงมีแต่ความเงียบอยู่เช่นเดิม เอาละ รั่วหานหันมองไปรอบด้าน ข้าเข้าใจแล้ว เขาหันไปทางฉูเป่ยเจียเอ่ยเสียงหนัก ราชวงศ์เป่ยม่อได้ถูกเหอเสียเข่นฆ่าจนหมดสิ้นผืนแผ่นดินของเป่ยม่อกำลังถูกกองทัพอวินฉางเหยียบย่ำยังไม่ปราณีในเวลาเช่นนี้เรื่องที่โง่เขลาที่สุดไม่มีสิ่งใดเกินจดจำความแค้นระหว่างตงหลินกับเป่ยม่อในกาลก่อนต่อไปผู้ใดที่สามารถเอาชนะเหอเสียช่วยชีวิตปวงประชาผู้เลี้ยงดูผืนแผ่นดินนี้ได้ข้าก็จะยกให้คนผู้นั้นเป็นจอมทัพติดตามเขาออกรบในสมรภูมิ ชูเป่ยเจียคลี่ยิ้มบางขยับข้อศอกเล็กน้อยเสียงเช้งกังวานใสพลันดังสะท้อนอยู่ในโสตของทุกผู้คน ใต้ดวงตะวันอันร้อนแรงประกายเย็นยะเยียบของกระบี่เสินเวยอันเลื่องลือนามไปทั่วแผ่นดินได้สาดสะท้อนไปทั่วทุกทิศกระบี่ของเจิ้นเป่ยหวางได้หลุดจากฝัก ข้าจะเอาชนะเหอเสียช่วยชีวิตปวงประชาผู้เลี้ยงดูผืนแผ่นดินนี้แม่ทัพและทหารทั้งหลายพวกเจ้ามีผู้ใดยินดีที่จะติดตามข้าบ้าง ทุกผู้คนต่างได้ยินเสียงทุ้มทว่าแฝงเร้นพละกำลังกันทั่วหน้า รอบด้านเงียบสงัดยิ่งกว่าเมื่อครู่เงียบสงัดดังกลั้นลมหายใจ ไม่มีผู้ใดยินดีติดตามข้าชูเป่ยเจีย ชูเป่ยเจียตวาดถามเสียงดังก้อง พิงถิงเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตากวาดผ่านใบหน้าที่แปดเปื้อนคราบดินแต่ละดวงอย่างสงบข้า เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากในกลุ่มคน ข้าอีกเสียงหนึ่งได้ดังขึ้น ข้า มีผู้ร้องตะโกนออกมาเสียงดังลั่น ข้ายินดีข้าข้าข้าด้วย ข้าข้า เสียงตะโกนรับดังอัศนีบาท เสียงคำรามระลอกแล้วระลอกเล่าระเบิดก้องขึ้นในฝูงชน ติดตามเจิ้นเป่ยหวาง ติดตามศัตรูในวันวานของเป่ยม่อผู้นี้ ติดตามบุรุษผู้ซึ่งขับไล่ความสิ้นหวังให้ออกไปจากผืนแผ่นดินคนนี้ ติดตามยอดขุนพลผู้ซึ่งสามารถเอาชนะเหอเสียได้ผู้นี้ ต้าหวางสิ้นแล้ว วังหลวงทลายแล้ว ผืนแผ่นดินถูกเหยียบย่ำแล้ว พ่อแม่และผองญาติกำลังถูกข้าศึกเหยียดหยามรังแก แต่พวกเขามีใจสู้ที่จะเอาชีวิตรอด มีความกล้าหาญที่จะไม่ยอมสยบ มีเลือดร้อนระอุที่ไม่หวั่นว่าจะหลั่งรดผืนดิน มีอาวุธที่ขึ้นสนิมและม้าที่แก่ชรา ยังมีเจิ้นเป่ยหวาง เจิ้นเป่ยหวาง เจิ้นเป่ยหวาง เอาชนะเหอเสีย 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 ขับไล่กองทัพอวินช้างออกไป เมืองโบราณเจียงหลิงได้เดือดพล่านบนใบหน้าหนุ่มฉกรรจ์แต่ละดวง นอกจากคราบดินคราบสกปรก คราบเลือดและบาดแผลแล้ว ยังมีรอยยิ้มอย่างตื่นเต้นและน้ำตาอันร้อนพาว รั่วหานเบิกตากว้าง ฝืนสะกดกลั้นมิให้น้ำตาแห่งความตื้นตันรินลัง ชักกระบี่ที่ข้างเอวออกมา ก้าวออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าว กล่าวเสียงดังกังวาน รั่วหานขอสาบานต่อกระบี่ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ใช่ขุนทัพรั่วหานแห่งเปยม่ออีก ข้าคือแม่ทัพรั่วหานของเจิ้นเปยหวาง เจิ้นเปยหวางขอให้ท่านจดจำคำที่ท่านได้รับปากเอาไว้ด้วย ข้าจะเอาชนะผู้ที่เหยียบย่ำทำลายชีวิตคนอย่างไร้คุณค่าทุกคน รวมทั้งเหอเสีย ฉูเป่ยเจียรับคำเสียงหนัก สายตาเบนมายังพิงถิง แววตาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนสุดเปรียบปาน เพราะข้าได้รับปากหญิงซึ่งข้ารักมากที่สุดแล้วว่าจะมอบแผ่นดินซึ่งสงบสุขมีสันติให้แก่นาง พิงถิงนึกไม่ถึงแม้แต่น้อยว่าฉูเป่ยเจียจะบอกรักออกมาต่อหน้าทุกคนเช่นนี้ แม้ว่ารอบด้านจะดังกระหึ่มไปด้วยเสียงโห่ร้อง จึงมีเพียงรั่วหานกับซวนหรงซึ่งเป็นคนคุ้นเคยที่ยืนอยู่ใกล้แค่สองคนเท่านั้นที่ได้ยินคำพูดของฉูเป่ยเจีย กระนั้นดวงหน้าก็ยังแดงก่ำไปทั้งหน้าในพริบตา และไม่ทราบจะรับมืออย่างไรดี ได้แต่ก้มหน้าลงชั่วครู่ จึงค่อยฝืนใจกลับมาวางมาดปลอดโปร่งเยือกเย็นดังเดิมได้ เสนอแนะเบาๆว่า เวลานี้ขวัญทหารกำลังลุกโรดดังคำกล่าวที่ว่าการกระทำอันถูกทำนองคลองธรรมย่อมจะเป็นไปโดยราบรื่น นี่คือกองทัพแรกหลังจากที่หวางเยี่ยกลับออกมา คิดว่าควรที่จะตั้งชื่ออย่างเป็นทางการหรือไม่ อย่างเช่นทัพเจิ้นเปย ในคำพูดของหญิงสาวแฝงความหมายอีกนัยหนึ่งเอาไว้ ครั้งนี้เป็นการรวมพลของทหารจากกองทัพแต่ละแคว้นที่ถูกตีแตกเพื่อต่อต้านกองทัพอวินช้าง ในกองทัพของฉูเป่ยเจีย ไม่ได้มีแต่ทหารตงหลินอีกต่อไป ดังนั้นจะใช้คำว่าตงหลินไม่ได้อีกเป็นอันขาด เพื่อจะได้ไม่ไปสะกิดปมในใจของทหารแคว้นอื่นซึ่งมาเข้าร่วมในกองทัพ ฉูเป่ยเจียนำทัพมานานปี มีหรือจะฟังความในของพิงถิงไม่ออก จึงพยักหน้ายิ้มยิ้มแล้วกล่าวว่า ถูกแล้วควรตั้งชื่อสักชื่อจริงๆนั่นแหละ เหวี่ยงกระบี่ชี้ขึ้นสู่ฟ้าตวาดว่า แม่ทัพและทหารทุกคนจงเงียบเสียงฟังที่ข้าพูด ทันทีที่ชายหนุ่มเอ่ยปากรอบด้านพลันเงียบเสียงลงในบัดดลทุกคนต่างมองมาอย่างจอมทัพไร้ศัตรูผู้นี้ด้วยสายตารอคอย นับแต่วันนี้ไปพวกเราคือกองทัพต่อต้านเหอเสีย ชายหนุ่มกล่าวเนิบช้า กองทัพนี้ไม่ได้ชื่อทัพเจิ้นเปยและไม่ได้ชื่อทัพเปยเจีย ยิ่งไม่มีทางชื่อทัพตงหลินชื่อของกองทัพนี้คือกองทัพถิง พิงถิงอุทานออกมาเบาๆเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มอย่างไม่อยากจะเชื่อ จะต้องมีผู้ถามว่าเหตุใดจึงชื่อว่ากองทัพถิง ไหล่แข็งแรงของฉูเป่ยเจียยื่นออกไปทันควันโอบร่างบอบบางของพิงถิงเข้ามาแนบชิดอกก่อนจะกล่าวเสียงดังกังวาน เป็นเพราะหญิงซึ่งข้ารักมากที่สุดชื่อว่าปายพิงถิงข้าได้รับปากนางเอาไว้ว่าจะกวาดล้างกะลียุครวมสี่แคว้นเป็นหนึ่งเดียวเพื่อมอบแผ่นดินอันสันติให้แก่นางข้าท้าทายเหอเสียเป็นเพราะข้าต้องการปกป้องพิงถิงปกป้องสิ่งอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตของข้าฉูเป่ยเจียแม่ทัพและทหารทั้งหลายพวกเจ้าติดตามข้าไม่ใช่เพื่ออำนาจความมั่งคั่งที่นาไม่ใช่เพื่อสนองตอบความทะเยอทะยานในการแย่งชิงอำนาจของชนชั้นสูงและไม่ใช่เพราะถูกราชโองการบังคับ ยิ่งไม่ใช่เพื่อตัวข้าฉูเป่ยเจีย และจะเสี่ยงอันตรายติดตามข้าไปเพื่อสิ่งใดกันหรือ หรือพวกเจ้าไม่ได้เป็นเช่นเดียวกับข้าฉูเป่ยเจีย หลั่งเลือดเพื่อปกป้องผู้ซึ่งตัวเองรักยอมบาดเจ็บเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการปกปัก ยอมสละชีวิตเพื่อความปรารถนาของตัวเอง จงบอกข้าสิว่าพวกเจ้าเป็นเช่นเดียวกับข้า จงบอกข้าสิว่าแม่ทัพและทหารของกองทัพถิงทุกคนจะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดกาลว่าเหตุใดกองทัพนี้จึงได้ชื่อว่ากองทัพถิง จงบอกข้าสิว่าแม่ทัพและทหารของกองทัพถิงทุกคนจะไม่มีวันลืมเลือนผู้ที่ตัวเองรักไม่มีวันลืมเลือนสิ่งที่ตัวเองต้องการปกป้องมากที่สุดไปตลอดกาล ไม่มีวันลืมเลือนว่าตัวเองกำลังสู้รบเพื่ออะไรไปตลอดกาล จงบอกข้าดังๆสิว่ากองทัพนี้มีชื่อว่าอะไร เสียงของชายหนุ่มทะลวงผ่านกำแพงเมืองเก่าโบราณทะลวงผ่านชั้นเมฆบนท้องฟ้าความเงียบสงัดชั่วพริบตาคือเสียงโห่ร้องคำรามกัมปนาท กองทัพถิง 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 ทั่วทั้งเมืองเจียงหลิงกำลังร้องคำรามกำลังไหวสะท้าน ผิงถิงอิงแอบอยู่ในอ้อมอกอันอบอุ่นของฉูเป่ยเจีย น้ำตาร้อนจัดหลั่งรินรดแผ่นอกของชายหนุ่ม สนหลงเดินเข้ามาหากล่าวอย่างนับถือว่า เฉินเป่ยหวางต้องเป็นชายคนรักที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแผ่นดินเป็นแน่ เขาจะใช่ชายคนรักที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแผ่นดินหรือเปล่านั้นข้าไม่รู้หรอก รั่วหานถอนหายใจ แต่ข้ายืนยันได้เลยว่าเขาคือแม่ทัพที่รู้จักกระตุ้นขวัญทหารมากที่สุดในแผ่นดินนี้อย่างแน่นอน